สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำการรีวิวนะครับ โซต่อสู้ช่องพิเศษนะครับที่ผมได้ทำการอัพไปในระดับ 5 ดาวนะครับแล้วก็จะไปดูกันครับ แต่วันนี้เราจะไม่ดูแค่ตัวละครที่ผมอัพไว้นะ ผมก็จะพาไปดูตัวละครทั้งหมดเลยนะครับว่าโซต่อสู้ช่องพิเศษของตัวละครไหนบ้างเนี่ยที่ควรอัพสำหรับทีม speed แล้วก็สำหรับทีมถึกนะครับเพราะว่าโซต่อสู้ช่องพิเศษตรงเนี้ยมันสำคัญมากเลยนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากให้ตัวละครเก่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูกันเลยนะครับ แล้วก็กดที่ตัวละครตรงนี้นะครับ เราก็จะมาดูที่ตัวแรกกันนะครับ ในส่วนของโซต่อสู้ช่องพิเศษคืออะไรนะครับ นั่นก็คือโซต่อสู้อันนี้ครับ ตัวละครของเรานะครับต้องมีกรอบคุณภาพในระดับสีส้มนะครับ ถึงจะอัพโซต่อสู้ช่องพิเศษตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งใน ID ผมเนี่ยตัวละครทุกตัวที่หาได้ตอนนี้ครับกรอบส้มหมดแล้วนะครับ ดังนั้นผมก็จะพาไปดูทั้งหมดเลยนะครับว่าความสามารถของแต่ละตัวเนี่ยมาทำอะไรได้บ้างนะครับเราก็จะมาดูกันในที่ตัวแรกเลยครับก็จะเป็นนะครับโซต่อสู้ช่องพิเศษของไวจิโกะนะครับก็จะเพิ่มนะครับ พลังโจมตีนะครับ3%นะครับให้กับตัวละครทั้งหมดเลยนะครับซึ่งไม่จำเป็นต้องเอาลงสนามหรือว่าทีมซับเลยนะครับสำหรับความสามารถโซต่อสู้ช่องพิเศษตรงนี้นะครับ เราไปต่อกันในตัวที่2นะครับก็จะเป็นคุจิกิเบคุยะครบรอบนะครับเขาจะเพิ่มนะครับอัตรา critical นะครับ 4%นะครับให้กับตัวละครสายดาบทั้งหมดเลยนะครับตัวต่อไปนะครับเป็นเบียคุยะนะครับ โซต่อสู้ช่องพิเศษของเบียคุยะร่างนี้นะครับก็จะเพิ่ม HP นะครับ 3%นะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในเป้นะครับ ตัวถัดไปนะครับเป็นโซต่อสู้พิเศษของเคมปาจินะครับจะเพิ่มพลังโจมตีและ def อย่างละ 2%นะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในเป้นะครับ ตัวถัดไปนะครับเป็นมัตสึโมโตะนะครับก็จะเพิ่มนะครับอัตรา Hit Effect นะครับ 4%ให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในเป้นะครับอัตรา Hit ก็คือนะครับการติดสถานะของตัวละครทั้งหมดเพิ่มขึ้นนะครับ 4%นะครับ ตัวถัดไปนะครับเป็นโทชิโร่นะครับตัวละครทั้งหมดนะครับ HP เพิ่มขึ้น 3%นะครับเอาไปทบกับของเบียคุยะตะกี้อีก 3%นะครับก็จะเป็น 6%แล้วนะครับ ก็เท่ากับว่านะครับตอนนี้นะครับตัวละครทั้งหมดในเป้ของเราเนี่ย HP เพิ่มขึ้น 6%แล้วนะครับถ้าหากว่าเราอัพโซต่อสู้ช่องพิเศษของเบียคุยะแล้วก็โทชิโร่ตัน 5 ดาวนะครับมาต่อกันที่ตัวถัดไปนะครับจะเป็นเทนสะซันเงสึนะครับ ตัวละครทั้งหมดนะครับ Hit Effect เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะได้ทุกตัวเลยสำหรับตัวละครทั้งหมดนะครับสำหรับตัวละครทั้งหมดนะครับไม่จำเป็นต้องรอให้มันเขียนคำว่าตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในเป้นะครับให้มันเขียนแบบว่าตัวละครทั้งหมดเนี่ยตัวละครทั้งหมดของเราก็จะได้ความสามารถในส่วนนี้แล้วนะครับเราก็ไปต่อกันในที่ตัวถัดไปนะครับ จะเป็นเนลนะครับซึ่งเนลก็เหมือนกันนะครับตัวละครทั้งหมดนะครับ Hit Effect เพิ่มขึ้น 3%นะครับเอาไปรวมกับของเทนสาแล้วก็มัตสึโมโตะนะครับตอนนี้ตัวละครทั้งหมดของเรานะครับ Hit Effect เพิ่มขึ้น 10%แล้วนะครับนี่นะเป็นจำนวนที่เยอะไหมครับถ้าหากว่าเราอัพไว้หลาย ๆ ตัวนะครับ เรามาต่อกันที่ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นลูเคียนะครับ ตัวละครสายทักษะนะครับอัตราคีเพิ่มขึ้น 4%นะครับ มาต่อกันในที่ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวละครโทเซนนะครับซึ่งตัวละครโทเซนตัวเนี้ย เราก็ข้ามไปเลยนะครับเพราะว่ามันเพิ่มให้เจาะจงนะครับมันไม่ได้เพิ่มให้ทุกตัวนะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มให้กับตัวละครที่อยู่ในหน่วย 9 เท่านั้นนะครับ ซึ่งตัวละครที่อยู่ในหน่วย 9 เนี่ยมันมีไม่กี่ตัวครับ ไม่ถึง 10 ตัวเลยด้วยซ้ำนะครับในเกมนะครับ แล้วก็จะข้ามในส่วนนี้ไปนะครับ เรามาต่อกันที่งินนะครับ ถ้าหากว่าเราอัพตันเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ 4%นะครับให้กับตัวละครสายทักษะทั้งหมดที่อยู่ในเป้นะครับ แล้วก็ไปต่อกันในที่ตัวถัดไปนะครับ ก็จะเป็นนะครับปูยามาโมโตะนะครับ ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในเป้นะครับอัตรา Hit Effect เพิ่มขึ้น 3%นะครับ ตัวถัดไปนะครับจะเป็นอิจิโกะนะครับ ตัวละครสายโจมตีนะครับหรือก็คือสายดาบนะครับ HP เพิ่มขึ้น 4%นะครับ ตัวถัดไปนะครับจะเป็นอุนเกโอล่านะครับ ตัวละครทั้งหมดนะครับอัตราบล็อกเพิ่มขึ้น 3%นะครับ ตัวถัดไปเลยนะครับก็จะเป็นลูเคียนะครับ ตัวละครเพศชายทั้งหมดนะครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 4%นะครับ ตัวถัดไปนะครับจะเป็นซันเงสึนะครับ ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในเป้นะครับ อัตรา critical เพิ่มขึ้นนะครับ 3%นะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นมายูรินะครับ ตัวละครสายป้องกันทั้งหมดนะครับ HP เพิ่มขึ้นนะครับ หรือก็คือตัวละครสายโล่นะครับ ถ้าหากว่าเราอัพตันเนี่ย HP ก็จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนนี้เลยครับ คิดว่าสูงสุดน่าจะ 4%นะครับ เรามาต่อกันที่ตัวถัดไปนะครับ ตัวละครทั้งหมดนะครับ อัตรา critical เพิ่มขึ้นนะครับ 3%นะครับสำหรับตัวละครชินจิตัวนี้นะครับ ตัวถัดไปนะครับจะเป็นป้าอุโนฮานะนะครับ ตัวละครเพศชายทั้งหมดนะครับ HP เพิ่มขึ้น 4%นะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นชาโดนะครับ ตัวละครสายโล่ทั้งหมดนะครับ พลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อกันในที่ตัวถัดไปนะครับจะเป็นฮอโรอิจิโกะนะครับ ตัวละครทั้งหมดนะครับ อัตราคีเพิ่มขึ้นอีก 3%นะครับ ตัวถัดไปนะครับจะเป็นอุราฮาระนะครับ ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในเป้นะครับ พลังป้องกันแล้วก็อัตราบล็อกเพิ่มขึ้นอย่างละ 3%นะครับ ตัวถัดไปนะครับเป็นกิมจอนะครับ ตัวละครสายโจมตีทั้งหมดหรือก็คือสายดาบนะครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 4%นะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นไอเซนนะครับ ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในเป้นะครับ อัตรา damage เพิ่มขึ้น 3%นะครับ หรือก็คือตัวละครของเราเนี่ยจะโจมตีแรงขึ้น 3%นะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นฮาริเบลนะครับ ตัวละครทั้งหมดนะครับ การลดเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นนะครับ 2.5%นะครับ การลดเอฟเฟกต์ก็คือนะครับจะเป็นภูมิคุ้มกันนะครับ หรือก็คือการต้านสถานะครับทำให้ตัวละครของเราเนี่ยติดสถานะได้ยากขึ้นนะครับ ไปต่อกันในที่ตัวถัดไปกันเลยนะครับ ก็จะเป็นกิมจอนะครับ ตัวละครทั้งหมดนะครับอัตรา damage เพิ่มขึ้น 3%นะครับ ก็จะเหมือนกับไอเซนเลยนะครับสำหรับตัวละครกิมจอตัวนี้นะครับ แล้วมาต่อกันที่กิมจอตัวต่อไปกันนะครับ ตัวละครสายโจมตีทั้งหมดนะครับ HP เพิ่มขึ้น 3%นะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นยูริจินะครับ ตัวละครทั้งหมดนะครับอัตราบล็อกเพิ่มขึ้น 3%นะครับถ้าหากว่าเราอัพไปในระดับ 5 ดาวนะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นเนมูนะครับ ตัวละครสายทักษะนะครับ พลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นมัตสึโมโตะ UR นะครับตัวละครทั้งหมดนะครับอัตราลดเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นนะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นยูริจิวาเลนไทน์นะครับตัวละครสายดาบทั้งหมดนะครับอัตราลดเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นนะครับตัวละครต่อไปนะครับก็จะเป็นเนลคริสต์มาสนะครับตัวละครสายป้องกันทั้งหมดนะครับอัตราคีเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าตัวละครสายโล่เนี่ยเขาจะเพิ่มอัตราคีให้มันทำไมนะครับเพราะว่าตัวละครสายโล่เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นแท้งนะครับจะไปเพิ่มอัตราคีให้ตัวแท้งทำไมนะครับใช่ไหมครับโอเคนะครับเราก็ไปต่อกันที่ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็น นอยโทล่านะครับ ตัวละครทั้งหมดนะครับการลดเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นนะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นบารากันนะครับตัวละครทั้งหมดนะครับอัตราลด damage เพิ่มขึ้น 3% นะครับหรือเข้าใจง่ายๆก็คือนะครับตัวละครทั้งหมดของเราเนี่ยจะถึกขึ้น 3% นะครับถ้าหากว่าเราอัพ soul ต่อสู้ของบารากันตรงนี้ตันในระดับ 5 ดาวนะครับมาต่อกันในที่ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นสตาร์กนะครับตัวละครทั้งหมดนะครับอัตรา damage เพิ่มขึ้น 3% เลยนะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นลูเคียนะครับตัวละครหญิงทั้งหมดที่อยู่ในเป้นะครับ HP เพิ่มขึ้น 3% นะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นทาริเบลท่องเที่ยวนะครับตัวละครทั้งหมดนะครับอัตรา damage เพิ่มขึ้น 3% อีกแล้วครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นชุนซุยนะครับตัวละครทั้งหมดนะครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 2% นะครับ ตัวถัดไปนะครับเป็นอุริฮิเมะนะครับตัวละครเพศชายทั้งหมดนะครับ HP เพิ่มขึ้น 3% นะครับตัวถัดไปก็จะเป็นไอเซนโซสุเกะในร่างเต่านะครับ ในส่วนนี้นะครับเขาจะเพิ่มพลังป้องกันนะครับให้กับตัวละครที่อยู่ในท้าทายขีดจำกัดเท่านั้นนะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นไซโออพอลโลนะครับตัวละครทั้งหมดนะครับอัตราลด damage เพิ่มขึ้น 3% นะครับ ตัวถัดไปนะเป็นอุนเคียวล่า V1 นะครับตัวละครทั้งหมดนะครับอัตราลด damage เพิ่มขึ้น 3% อีกแล้วนะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นยูรุอิจินะครับตัวละครเพศหญิงทั้งหมดนะครับพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 4% นะครับ ตัวถัดไปนะก็จะเป็นน้องยาจิรุนะครับตัวละครสายทักษะทั้งหมดนะครับอัตราต้าน critical เพิ่มขึ้นนะครับตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นซุยฟงนะครับตัวละครสายโจมตีทั้งหมดหรือก็คือสายดาบนะครับอัตรา critical เพิ่มขึ้นนะครับ 4% เลยนะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นนะครับไอคาวาเลิฟนะครับก็จะเพิ่มนะครับ HP นะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในท้าทายขีดจำกัดนะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นยินนะครับซึ่งโซต่อสู้ช่องพิเศษของยินเนี่ยก็จะเหมือนกับโทเซนเลยครับเพราะว่ามันเพิ่มให้กับตัวละครที่อยู่ในหน่วย3นะครับซึ่งตัวละครที่อยู่ในหน่วย3เนี่ยมีไม่ถึง10ตัวนะครับเผลอๆมีไม่ถึง5ตัวด้วยซ้ำนะครับแล้วก็จะข้ามๆไปสำหรับตัวละครยินตัวนี้นะครับมาต่อกันที่ตัวละครนานาโอะนะครับตัวละครสายดาบทั้งหมดนะครับ พลังป้องกันกับ HP เพิ่มขึ้นอย่างละ 3% เลยนะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นโทชิโร่นะครับตัวละครสายรองเท้าทั้งหมดนะครับพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 4% นะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นเบียคุยะร่างเด็กนะครับตัวละครสายรองเท้าทั้งหมดนะครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 3% นะครับ เรามาต่อกันในที่ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นชิบะคูคาคุนะครับ ในบอสหน่วยนะครับเขาจะเพิ่มพลังป้องกันนะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในบอสหน่วยนะครับซึ่งถ้าหากว่าใครไปสายตีบอสเนี่ยก็สามารถอัพตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าใครไม่ใช่สายตีบอสนะครับก็สามารถข้ามได้เลยนะครับสำหรับความสามารถโซนต่อสู้พิเศษของชิบะคูคาคุตรงนี้นะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นลิสากิโมโนนะครับตัวละครสายรองเท้าทั้งหมดนะครับอัตราการลดเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นนะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นอุคิทาเกะนะครับตัวละครโจมตีทั้งหมดหรือก็คือตัวละครสายดาบนะครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 4% นะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นเรนจินะครับตัวละครสายป้องกันทั้งหมดนะครับ อัตรา critical เพิ่มขึ้นอีกแล้วครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าตัวละครสายโล่เนี่ยเขาจะเพิ่มอัตราคีให้มันทำไมนะครับ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตัวถัดไปก็จะเป็นลูปีนะครับตัวละครสายรองเท้าทั้งหมดนะครับ HP เพิ่มขึ้น 4% นะครับตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นเนลนะครับ เซเลเทฝึกฝนนะครับตัวละครทั้งหมดพลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับมาต่อกันในที่ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นริวเคนนะครับเพิ่มพลังโจมตีนะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในท้าทายขีดจำกัดนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวละครยามี่นะครับตัวละครสายโล่ทั้งหมดนะครับอัตราบล็อกเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับโซมาลีนะครับไม่ใช่โซมาลีนะครับ เพิ่มพลังโจมตีนะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในท้าทายขีดจำกัดนะครับตัวต่อไปนะก็จะเป็นสตาร์กนะครับตัวละครเพศชายทั้งหมดนะครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 4% นะครับ ต่อไปก็จะเป็นลิซ่านะครับเมื่ออยู่ในบอสหน่วยนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครทั้งหมดนะครับต่อกันในที่ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นวันเดอร์ไวท์นะครับ ตัวละครในโหมดเซเลเททั้งหมดนะครับ HP เพิ่มขึ้นนะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นนะครับอาโรนิโร่นะครับ ในโหมดเซเลเทฝึกฝนนะครับตัวละครทั้งหมดนะครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ มาต่อกันในที่เรนจินะครับ ตัวละครสายโล่ทั้งหมดนะครับความแกร่งบล็อกเพิ่มขึ้นนะครับมาต่อกันในที่เทสไซนะครับ ใน arena นะครับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในเป้นะครับ HP เพิ่มขึ้นนะครับ 5% นะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นฮาริเบลนะครับ ตัวละครหญิงทั้งหมดนะครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 3% นะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นฮิโยรินะครับตัวละครสายโล่ทั้งหมดนะครับพลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวถัดไปนี้ก็จะเป็นลิลิเนตนะครับ เซเลเทฝึกฝนนะครับตัวละครทั้งหมดนะครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ มาต่อกันที่โคมามุระนะครับตัวละครหญิงทั้งหมดนะครับ HP เพิ่มขึ้น 4% นะครับ ตัวถัดไปเนี่ยเป็นเคนเซนะครับบอสหน่วยนะครับตัวละครทั้งหมด HP เพิ่มขึ้นนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นบารากันนะครับท้าทายขีดจำกัดนะครับตัวละครทั้งหมด HP เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นอิชินนะครับตัวละครทั้งหมดนะครับอัตราทะลวงเพิ่มขึ้น 3% นะครับ หรือก็คืออัตราเจาะทะลุบล็อกเพิ่มขึ้น 3% นะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นนะครับซาเอลอพอลโลนะครับ ท้าทายขีดจำกัดนะครับตัวละครทั้งหมด HP เพิ่มขึ้นนะครับ ตัวต่อไปนะครับ อาบิราม่านะครับเซเลเทฝึกฝนนะครับตัวละครทั้งหมดพลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับตัวถัดไปนะเป็นนอยโทล่านะครับท้าทายขีดจำกัดนะครับตัวละครทั้งหมดพลังป้องกันเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะครับ ต่อไปนะก็จะเป็นอิคาคุนะครับ ตัวละครทั้งหมดนะครับ พลังป้องกันเพิ่มขึ้น 3%นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นฟินดอนนะครับ ในบอสหน่วยนะครับ ตัวละครทั้งหมด HP เพิ่มขึ้นนะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นนะครับชาโดอีกแล้วนะครับเซเลเดฝึกฝนนะครับ ตัวละครทั้งหมดนะครับ HP เพิ่มขึ้นนะครับ สูงสุดกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่ไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับอิซาเนะนะครับเซเลเทฝึกฝนนะครับ ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในเป้นะครับ พลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นเนมุนะครับ ในศึกแย่งชิงเคนปาจินะครับ ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในเป้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5%เลยนะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นโชจิโร่นะครับ ใน arena นะครับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในเป้นะครับ พลังป้องกันเพิ่มขึ้น 4%นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นคีระนะครับเซเลเดฝึกฝนนะครับ ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในเป้นะครับ อัตรา damage เพิ่มขึ้นนะครับ มาต่อกันที่ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นอูริวนะครับ ตัวละครเพศหญิงทั้งหมดนะครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 4%นะครับ ตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นโอริฮิเมะนะครับ ตัวละครทั้งหมดนะครับ อัตรา hit effect เพิ่มขึ้น 4%นะครับ ต่อไปก็จะเป็นอีคาคุนะครับ ตัวละครชายทั้งหมดนะครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 4%นะครับ ต่อไปก็จะเป็นโรสนะครับ ใน arena นะครับ ตัวละครทั้งหมดอัตรา damage เพิ่มขึ้น 3%นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะได้แค่ตัวละครที่อยู่ใน arena นะ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นฮินาโมริโมโมะนะครับเซเลเทฝึกฝนนะครับ ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในเป้นะครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นยูมิจิกะนะครับเซเลเทฝึกฝนนะครับ ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในเป้นะครับ HP เพิ่มขึ้นนะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นโอบาเอดะเซเลเทอีกแล้วนะครับเซเลเทฝึกฝนนะครับ ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในเป้นะครับ อัตราลด damage เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อไปนะก็จะเป็นมาชิโร่นะครับ เพิ่มพลังป้องกันนะครับ 4%นะครับให้กับตัวละครเพศชายทั้งหมดนะครับ ต่อไปนะก็จะเป็นกันจูนะครับ ในศึกแย่งชิงเคมปาจินะครับ ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในเป้นะครับ พลังป้องกันเพิ่มขึ้น 5%นะครับ ตัวถัดไปนะก็จะเป็นจิรุจินะครับ ตัวละครหญิงทั้งหมดนะครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 3%เลยนะครับ ตัวถัดไปนะก็จะเป็นฮัสนะครับ ตัวละครทั้งหมดนะครับ อัตราต้าน critical เพิ่มขึ้น 3%นะครับ หรือก็คือนะครับเราจะมีโอกาสติดคีน้อยลงเพิ่มขึ้นอีก 3%นะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นนะครับชูเฮนะครับ ตัวละครป้องกันทั้งหมดนะครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นดอนโดนี่นะครับ ตัวละครสาย skill ทั้งหมดนะครับ หรือก็คือสายรองเท้านะครับ HP เพิ่มขึ้น 4%นะครับ ต่อไปนะก็จะเป็นเนลของเรานะครับ ตัวละครสายรองเท้าทั้งหมดนะครับ พลังป้องกันเพิ่มขึ้น 4%นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นจินตะนะครับ ในศึกแย่งชิงเคมปาจินะครับ ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในเป้นะครับ HP เพิ่มขึ้น 5%นะครับ ต่อไปก็จะเป็นลูเคียนะครับ ตัวละครสายโจมตีทั้งหมดก็คือสายดาบนะครับ พลังป้องกันเพิ่มขึ้น 5%นะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นอูรุรุนะครับ ตัวละครสายป้องกันทั้งหมดนะครับ อัตราลดเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อไปนะก็จะเป็นกรนะครับ ตัวละครสายรองเท้าทั้งหมดนะครับ อัตราบล็อกเพิ่มขึ้น 4%นะครับ มาต่อกันในที่ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นนะครับฮานาทาโร่นะครับ ใน arena นะครับตัวละครทั้งหมดนะครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5%นะครับ ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากๆเลยนะครับ ในจำนวน 5%ตรงนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ตัวสุดท้ายที่หาได้ในตอนนี้กันดีกว่านะครับนั่นก็คือนะครับอิจิโกะมุงเงสึนะครับเขาก็จะเพิ่มนะครับอัตราคีนะครับให้กับตัวละครทั้งหมดนะครับ สูงสุดคิดว่าน่าจะ 3%นะครับ จะประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของความสามารถโซต่อสู้ช่องพิเศษของตัวละครทั้งหมดนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่ยังรับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ไว้เราก็จะมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม